กาแฟงั้นแนะนำ Dirty ค่ะ Dirty ใช่ค่ะ Dirty ที่ร้านใช้เป็นคั่วกลางค่ะอันนี้เราตั้งชื่อว่า
Dirty ใช่ไหมครับมันว่า Dirty
Skippy ค่ะเป็นแบบ peanut butter ก็คือแบบใช่ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นกัวเตมาลาโคลัมเบียแล้วก็บราซิล
อ๋อเป็นออกถั่ว
blend ด้วยกัน
อ๋อ blend ขอบคุณครับ
Dirty
อืมมันมีวิธีกินไหมครับเฮนัทครับ
อุ๊ย
มันกินเลยใช่ไหม
คือ
ต้องกินเลยแต่ว่าต้องให้นมมันงงปะก็คือยกให้มันแบบกินรวมไปด้วยกัน
อ๋อ
นมมันจะเย็นกาแฟมันจะอุ่น
คือแบบพอตัดเข้าไปอะเดี๋ยวตัดให้ดูคือมันจะเป็น
แน่นเลย
feel แบบ
แน่นและเนียนด้วยนะ
เนี่ย คือแบบ
แน่นจริงแหละ
อืมไม่แล้วแบบเนี่ยเห็นปะ แล้วคือด้วยความที่สตรอเบอรี่บางทีบางฤดูเนาะมันอาจจะเปรี้ยวใช่ปะเขาก็จะมีตัวน้ำผึ้ง
อืม อืม
หรือว่าน่าจะเป็นน้ำผึ้งนะ
น้ำผึ้ง
เพื่อมาราดแล้วแบบมันตัดเปรี้ยวได้คือมันจะดีมาก
ดอกไม้มากเลย ดอกไม้
ดูหน้าดิ
ดีสดชื่นเลย
ๆอืม
เป็นไง
หอม
กลิ่นแบบเออ
หอม คือมันจะได้รสชาติก่อนแล้วแบบกลิ่นมันจะตีขึ้นจมูกตอนท้ายอ่ะ คือเขาบอกว่าช็อกโกแลตตัวเนี้ยมันเป็นช็อกโกแลตจากฝรั่งเศสที่ปกติมันจะเอาไปทำในขนมหวานแต่ทีเนี้ยเขาก็เลยจับไอ้ช็อกโกแลตตัวที่ทำในขนมอะ เอามาเป็นเครื่องดื่ม
ใช่
ซึ่งเรามองว่ามันคือไอ้ช็อกโกแลตที่มาใช้ทำขนมต้องมีความเข้มข้นมากๆใช่ไหมทีเนี้ยปุ๊บพอเอามาทำเครื่องดื่มอะมันก็จะมีความเข้มข้นกว่าช็อกโกแลตปกติในท้องตลาดที่เขาใช้ทำเครื่องดื่มกัน
ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ซอย
จะเล่นเลย
12 ปกติบ้านผมอยู่ซอย 3/2 ไม่ใช่ อยู่ไม่ใช่
เก็บกล้องละ
ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ตรงซอย 12 ครับอยู่ที่ร้านซอยคาเฟ่
ค่ะ
ซอยกาแฟ
ซอยกาแฟ
ซอย
พูดผิดตลกกันนะมุกแถวนี้เขาเรียกว่าย่านซอย 12 ซึ่งเป็นจุดผ่านนะครับจุดที่เขาจะแวะซื้อของหรืออะไรกันเนี่ย
อ่าใช
สำหรับพ่วกที่จะเดินทางไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ไปท่องเที่ยวกันนะพอช่วงนี้มันเป็นฤดูร้อนนะมันก็ระดับน้ำจะลดลงก็
ใช่ค่ะ เราก็สามารถขับรถลงไปข้างล่างได้
ใช่ ขับรถลงไปข้างล่างได้ใช่ครับแล้วก็จะมีแบบว่าพาน้องวัวพาแพะมาเลี้ยงนะครับ
ไปปิกนิกได้ใช่
มีควายด้วยควาย
เป็นแบบ
เออมีควายด้วย
มันก็ควายกำลังจะไปด้วยฮะควาย
คือเขื่อนป่าสักนะคะคือมันกว้างมากเป็นอ่างเก็บน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถขับรถล้อริมเขื่อนไปได้ตลอดทางเลยแล้วก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในละแวกนั้นด้วยนะคะจริงๆแพะที่เราจะไปตามหาวันนี้ก็เป็นแพะของชาวบ้านที่เขาเลี้ยงไว้แต่ว่าวันนี้
ใช่ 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 ใช่
เราก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าเราจะไปเจอแพะหรือเปล่าเราก็ต้องมาลุ้ลุ้นกันว่าวันนี้เราจะเจอไหมเดี๋ยวไปตามหาน้องแพะกันค่ะ
จะเจอเปล่า ใช่ ใช่ ดูว่าเรามีบุญถึงหรือเปล่านะครับเรารีบไปกันเถอะแล้วเขินหมดแล้วนะครับคนข้างในเขาบอกทำอะไรกันน่ะ
ไปวันนี้หนีลูกมาเที่ยวหนีลูกมาสวิงมาดูแพะ
<laughs> ที่ลึกมาเที่ยว
I found that photo in the sofa, and it's from way back in 01. So I guess there's much I never told
อันนี้คือคุยอะไรแปลว่าอะไร
กลับบ้านได้แล้วครับ
อ๋
จะถ่ายรูป
อ
who I love, where I've been and where I came from.
อันนี้คือเขาพูดอะไรมาเขาบอกอะไร
ไอตัวนี้เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้ครับ บอกว่าตามมา
อืม
Grew up on 913 of Blue Rock.
อ๋อรีบตามมา
Memories of six kids running round those halls. Then out in the California sunshine, we wore no shoes through alley.
ลมมันแรงต้องพูดดังดังๆเดี๋ยวมันไม่เข้ากล้อง
เอา สวัสดีผู้ชมท่าน นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับในเขื่อนป่าสักอะบรรยากาศดีมากเราจะเห็นเหมือน
ชาลาว
มีเกาะเล็กๆอยู่ตรงกลางนี่นะข้างหน้าเราเลยบรรยากาศมันเหมือนกับทะเลเลยตอนนี้คือพอลมพัดมามันมีคลื่น
ชาลาว ใช่ คือมันก็จะมีคลื่นเล็กๆอ่ะ
ใช่ ใช่
เราเจอน้องแพะแล้ว
แบะ
ตอนนี้เรามาถึงประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่ง
พอทุกคนมาที่นี่นะครับก็เจอพนักงานต้อนรับของเรานะครับแบบด้านเริงกันมากนะครับ
แพะแพะที่นี่ทำไมหน้าตามัน
ไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่แพะนี่หมาน้ำครับลงน้ำไปแล้วโอ้ย
อ๋อ
นู่นจริง
น้อง หมาน้ำจริงๆครับทุกคน
คือทุกภาพที่พี่แวนถ่ายไปตาแก้มแบบ
ตาย
ตายยังไงนะ ตายยังไงนะขออีกที
ตาเล็กลงตาอย่างเงี้ย ตาแบบ
ตาเล็กลง อะไรครับเนี่ย เดินเข้าไปในรถนิ่ง
อันนี้คือการใช้งานที่แท้จริง
ทาจริงอะเนี่ย
อืม
อันนี้คือทากันแดดซันเนสค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
คือพอเราออกมาเจอแดดใช่ปะ เราก็สามารถเติมกันแดดคือทับเครื่องสำอางเราไปได้แล้วเราก็เหมือนว่าเอาพวกลิปสติกก็ได้ แล้วก็มา blush on ทำเป็น blush on อะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้ก็คือจะได้ผิวที่แบบ ฉ่ำวาวขึ้น คือสามารถทาระหว่างวันได้ คือซันเนสเขาจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่ทำให้ผิวเราหลอกตาเกินไป เพราะว่าเขาจะปรับสภาพผิวตาม base ผิวของแต่ละคนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผิวระดับไหนเฉดไหนทากันแดดซันเนสไปคือเขาก็จะซึมเหมือนปรับให้ผิวของเราดูฉ่ำวาวดูออร่าขึ้นโดยที่มันไม่ได้โดดออกจากผิวเราเลย UVA UVB กันได้หมดเลย แล้วก็ SPF 50บวก PA บวกบวกบวกด้วยแดดแรงแค่ไหนก็คือปังปังมาก
แต่ขับมันจริงขับไกลๆอ่ะ
เราจะเอา ไอติมของโปรดไปให้คุณแม่ดูซิว่าคุณแม่ จะทายถูกไหม จะรู้ไหมว่าเราเอาไอติมอะไรมาให้
Rainbow
ที่รักกินอยู่อย่างเดียว
ไม่ใช่ฟุตตี้ฟุตตี้ฟุตตี้
ตกลงใครมันรู้ใจใครวะ
ไม่ใช่
ให้ทำอะไรดี ไอติม
สุภาลัย คำว่าต่อไปสุภาลัย
อะไรวะถ้าเขาทายผิดอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
นึกไม่ออก
อันนี้คือได้อะไรเนี่ย
รสอะไรรสอะไร
โคลาเลมอน
อ้าว โคลาเลมอนครับเป็นไงคุณพ่อรู้ใจคุณแม่เสมอแต่คุณแม่จำตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองกินอะไร
ละลายทำไมมันถึงไม่ยอมอยู่ มันถึงเวลา
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ฟ้าสายกลับกัน
ฟ้าใส
ตัว
5 โมงนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าจะมาถ่ายภาพมาเที่ยวที่นี่กันก็
มาก่อน
แนะนำให้มาตั้งแต่บ่าย 3
ได้
เขาก็จะกลับบ้าน5 โมง
ใช่
เขาทำอย่างนี้เปล่าคุณพ่อคือไม่ช่วย
อะไร
นี่อีกวิธีหนึ่ง ยุคไหนนะ
วันนี้ก็ดีนะครับ ก็เหมือนเป็นวันที่แบบว่าได้มาพักผ่อนอีกวันหนึ่งเนาะก็แบบว่าแอบมาทำงานด้วยนิดนึงก็
คือจริงๆก็คือเหมือนแบบเป็น Family Time
ใช่
เล็กๆอะไรเงี้ยพาครอบครัวมาปิกนิก
บรรยากาศแบบ
ก็คงดีอ่ะ
มันอยู่แบบเรื่อยๆอ่ะคือหาช่วงเวลาที่มันแบบ slow life แบบนี้ได้น้อยอ่ะในชีวิตเราสองคนนะครับ
อืม เหมือนเราก็ทำงานเครียดๆกันทั้งคู่แล้วก็ตั้งแต่แต่งงานมาก็คือไม่ได้เมื่อกี้ขับรถมาคุยกันว่าแต่งงานมาก็คือยังไม่ได้มีเวลาฮันนีมูนเลย
อืม ใช่ครับใช่
นี่ก็เหมือนถือเป็นฮันนีมูนเล็กๆเพราะว่า
<laughs> ใช่
ไม่มีลูกตามมาด้วย
มันเหมือนการมาอยู่กับตัวเองให้ความสำคัญกับครอบครัวมากขึ้นเนาะมันก็จะเห็นอีกมุมมองหนึ่งของชีวิตอะที่เราไม่ได้เร่งรีบกับการ ทำงาน
ก็คือเหมือนแบบ แค่เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถชาร์จแบตแล้วก็มีแบบแรงไปทำงานได้
อืม อ่า ใช่
ทั้งอาทิตย์เลย
อืมใช่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในการแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ดำเนินชีวิตต่อเนาะ ในช่วงแบบ
ใช่
ช่วงนี้ด้วย ก็ฝากติดตามนะครับ ช่องแก้มแวน Family นะครับทาง YouTube เนาะ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ IG แก้มคุณ แก้มคุณ
ติดตามไอจีคุณแม่ก็ได
ใช่ ได้โอเคครับแล้วเจอกันนะครั้งหน้าเดี๋ยว
้
รอดูว่าพวกเราจะ
อืม
พาไปทำอะไรกันต่อ บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย